เรามาชมกันในยกแรกของคู่ที่6ครับคู่รองคู่เอกครับ ถีบซ้ายไปครับโมฮัมเหม็ด ถีบซ้ายครับ ดีดแข้งซ้ายมาครับ ซามูเอล แข้งซ้ายแข้งขวาคืนมาครับ คู่นี้ทันกันครับ ถีบขวาโดนเตะเจาะยางครับเตะขวาแล้วเจาะยางคืนครับแลกแข้งขวาครับ ซามูเอลดีดแข้งซ้ายครับ โมฮัมเหม็ดถีบซ้ายไปครับ ซามูเอลเตะเจาะยาง จับในได้ครับโมฮัมเหม็ดเข่าขวาครับ เข่าขวาไปอีกทีครับโมฮัมเหม็ด ซามูเอลเข่าขวาขึ้นเอาเข่าขวาแลกเข่าขวากันครับ แข่งเข่าซ้ายเข่าขวาคืนครับ คู่นี้อาวุธไวทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่าใครจะหนักกว่ากันแล้วครับแข้งขวาโดนหมัดขวาครับ โมฮัมเหม็ดแทงเข่าขวาครับซามูเอลเด้งเข่าขวาคืนครับ โมฮัมเหม็ดดึงเหลี่ยมได้จะตามด้วยแข้งครับโดนถีบสกัดไว้ครับ ซามูเอลวางแข้งขวาหมัดขวาโดนหมัดซ้ายของโมฮัมเหม็ดครับ โมฮัมเหม็ดแลกเข่าขวากันครับ ถีบเข่าขวาได้เข่าขวาคืนมาครับซามูเอล แต่คู่นี้อยู่ใกล้ครับอยู่ไม่ห่างครับ หมัดขวาหมัดซ้ายครับ โมฮัมเหม็ดหมัดขวาครับ เข่าขวา แหลกเข่าครับ เข่าขวาโมฮัมเหม็ดซามูเอลจะแทงเข่าซ้ายโมฮัมเหม็ดก็ดึงเหลี่ยมออกไปครับ โมฮัมเหม็ดเดินบี้รุ่นน้องครับ แข้งซ้ายของซามูเอลครับ โมฮัมเหม็ดก็ได้แข้งซ้ายหมัดซ้ายคืนนะครับ แข้งซ้ายไม่โดนนะซามูเอล โมฮัมเหม็ดขีบเข่าได้ครับเข่าขวาไปครับโมฮัมเหม็ด หมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับ ซามูเอลก็ดีดแข้งซ้ายครับ หมัดขวาโอ้โหแลกหมัดครับ หมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับ แลกเข่าขวานะครับ เข่าซ้ายของโมฮัมเหม็ดเข่าขวาของซามูเอลครับโดนกระตุกเหลี่ยมล้มไปครับ ยังขยับเข้าอยู่ครับจะศอกกลับครับซามูเอล เข่าขวาก็แทกเข่า เข่าซ้ายเข่าขวาครับหมดยกที่หนึ่งครับ ภาพช้ายกที่หนึ่งครับ จังหวะแรกวงในแลกเข่ากันครับ หมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับโดนหักศอกขวาของซามูเอลครับ ซามูเอลก็พยายามจะหักศอกขวาเหมือนกันแต่โดนหมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับ จังหวะแรกเข่าก็ยัง ตีกันได้ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ถีบซ้ายไปครับโมฮัมเหม็ด แต่ก็โดนซามูเอลเตะจ่อยางมาครับ ซามูเอลวางแข้งขวาครับ โมฮัมเหม็ดก็ยกแขนป้องกันไว้ได้ครับ ดีดแข้งซ้ายไปอีกทีก็ยังติดแขนอยู่ครับ เข่าขวาของโมฮัมเหม็ดครับ แล้วก็เข่าซ้ายคืนไปครับ เข่าซ้ายโมฮัมเหม็ดครับ คู่นี้วงในโมฮัมเหม็ดเลซ่ายูเซฟี่ครับจากประเทศอิหร่านครับพบกับซามูเอลฟาซินีจากประเทศอิตาลีครับ วางแข้งขวาโมฮัมเหม็ด สกัดไว้ครับซามูเอล แข้งขวาของซามูเอลครับ โมฮัมเหม็ดขยับหมัดขวาแข้งซ้ายครับ โดนเข่าขวาไปอีกทีเข่าขวาไปครับโมฮัมเหม็ด ซามูเอลเข่าขวาขึ้นมาครับ โมฮัมเหม็ดแทงเข่าซ้ายโอ้ศอกขวาครับหักศอกขวาของซามูเอลครับ โอ้โดนนับเลยครับ โอ้โดนเต็มๆครับอาจารย์ปรเมศต้องนับครับ ช่วงนี้ยังแค่ต้นยกอยู่ครับ โอ้แข้งขวาหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาครับรัวหมัดศอกขวาครับ หมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาครับ หมัดซ้าย หมัดขวาครับหมัดซ้ายครับ โอ้โมฮัมเหม็ดโอ้หักศอกขวาคืนไปครับ วงไหนได้ครับเข่าซ้ายคืนมาครับเข่าขวาไปครับ เอาครับโมฮัมเหม็ดฝืนยังครับโอ้โดนหมัดขวาของซามูเอลอีกครับแต่ซามูเอลแตกครับ โอ้ใต้ตาขวาโอ้โดนศอกขวาของซามูเอลครับ ถีบได้กดลงมาแทงเข่าขวาครับ ฝืนหรือยังครับโมฮัมเหม็ด เดินหมัดขวาครับ ศอกขวาติดการ์ดอยู่ครับ หมัดซ้ายของซามูเอลครับถีบขวาไปอีกครับ วงในได้เข่าขวาไปครับซามูเอล โอ้โมฮัมเหม็ดครับ แทงซ้ายครับ โบหักศอกขวาครับ โมฮัมเหม็ดเดินเข้าใส่แล้วครับ จับวงในได้ครับโมฮัมเหม็ดเข่าขวาซามูเอลแทงเข่าซ้ายคืนครับโมฮัมเหม็ดแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าขวาครับ ซามูเอลหยุดไม่ได้นะครับ ศอกขวาไม่โดนครับโมฮัมเหม็ด บีวงในซามูเอลแล้วครับ หมัดขวาลำตัวศอกขวาครับศอกซ้ายครับโมฮัมเหม็ด โอ้โมฮัมเหม็ดน่าจะฟื้นแล้วครับ ศอกซ้ายศอกกลับมาครับ เข่าซ้ายศอกขวาครับ โมฮัมเหม็ด ซามูเอลใครจะตีก่อนเข่าซ้ายของโมฮัมเหม็ดครับ หมัดซ้ายของโมฮัมเหม็ดครับ ซามูเอลหมัดขวาคืนครับ หมัดขวาลำตัว ศอกขวาครับศอกกลับมาคืนมาครับ เข่าขวา ซามูเอลครับ โมฮัมเหม็ดหมัดซ้ายครับ หมดยกที่สองครับ ภาพช้ายกที่สองครับจังหวะไหนครับที่โมฮัมเหม็ด โดนนับครับเตะแข้งซ้ายมาครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหโดนหักศอกขวาครับ ไปให้กรรมการนับก่อนแล้วครับ โดนศอกขวาครับแต่ยังลุกขึ้นมาได้ครับ จังหวะจะพยายามไล่ชกกับหมัดขวาครับ โดนหักศอกขวาคืนไปครับ หมัดขวาครับ ซามูเอลหมัดซ้าย หมัดขวาหมัดซ้ายครับ โดนศอกขวาของโมฮัมเหม็ดครับโอ้นี่ได้ศอกขวามาอีกทีครับซามูเอล จังหวะหักศอกขวาของซามูเอลครับเอซายูเซฟี่ครับจากประเทศอิหร่านครับ ซามูเอลฟาซินีจากประเทศอิตาลีครับ หมัดขวาหมัดซ้ายครับแข้งซ้ายครับโมฮัมเหม็ด ขีบไหนได้จับวงในแล้วเข่าขวาไปสองทีครับโดนเข่าขวาคืนมาครับ ซามูเอล โดนหมัดขวาโดนเข่าขวาครับ เข่าขวาเข่าขวาเบิร์นเข่าขวาไปครับโมฮัมเหม็ด นี่ เดินเข้าใส่ครับรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นรองอยู่ครับโดนนับไปในยกที่สองครับ คีบไหนได้ครับ ยก ตีเข่าไว้ก่อนแล้วครับ โอ้หมัดซ้ายครับ หยุดไม่ได้นะครับซามูเอล หมัดขวาโมฮัมเหม็ดศอกขวาครับศอกซ้ายครับ ยกนี้ โมฮัมเหม็ด โอ้มี แรงฮึดครับ ส่วนซามูเอลเองก็ ต้องถอยตั้งรับแล้วครับศอกขวาของโมฮัมเหม็ดครับ เข่าขวาครับเข่าซ้ายครับ เข่าซ้าย3ทีครับกดลงมาตีครับ ซามูเอลยกนี้ แรงน่าจะ ถอยลงไปแล้วครับดูถอยตั้งรับครับ โมฮัมเหม็ด ยังเดินเข้าใส่ครับ ศอกขวาจะใช้ศอกขวาครับ ซามูเอลเข่าขวาโมฮัมเหม็ดครับ เข่าขวาคืนมาโดนศอกซ้ายครับ ซามูเอล ตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับ ได้นับคำไว้ก็จริงครับ เข่าขวาครับแต่ยกนี้โมฮัมเหม็ด ทีมงานให้กินอะไรมาครับ เดินใส่ไม่หยุดครับศอกขวาครับ เข่าซ้ายครับเข่าขวาครับ เข่าขวาอีกทีครับ พยายามใช้แข้งดักไว้ครับ ซามูเอล ปักศอกขวาไม่โดนครับ ศอกขวาคืนครับถีบขวาไว้ครับซามูเอล หมัดซ้ายโอ้โหไม่โดนครับแหมลื่นล้มไปครับ ช่วงท้ายปลายยกครับ โมฮัมเหม็ดซามูเอลเตะขวาไม่โดนครับโมฮัมเหม็ด เข่าขวาครับ เข่าขวาศอก หลุดนอกเชือกไปครับซามูเอล ทันไม่ทันครับหมัดซ้ายครับโมฮัมเหม็ดหมัดขวาอีกครับ เข่าขวาครับเข่าขวาอีกทีครับ หมดยกสุดท้ายครับ ชาในยกที่3ครับ เข่าขวาของโมฮัมเหม็ดครับ จับในได้ครับแทงเข่าขวาเปิด แทง3ทีครับ เข่าซ้ายครับ ดัน หักจะหักศอกขวาครับแต่ยังไม่โดนจังๆครับ วะ เข้ามาก็ ซามูเอลก็จะใช้ศอกดักไว้ครับ เข่าซ้ายครับของโมฮัมเหม็ดเข่าขวาครับ ยก3นี่ โอ้ลูกนี้ครับเตะ หมัดไม่โดนครับเสียหลัก ล้มไปครับหมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับ แทงเข่าซ้ายครับโมฮัมเหม็ด ผู้ชมก็ ร้องยี้เลยนะครับพบกับพิธีกรบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard. All three judges score this bout 28-2, 28 เสมอ draw.